โอ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ มันอยู่ใต้มอสเนาะจ้ะใต้เฟิร์นเนาะจ้ะ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวถาเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หลายหรือบ่ได้หลายมื้อนี้ นี่จ้ะ มันจะสวยมากแต่ว่าดอกจะเล็กเนาะจ้ะเนาะ ดอกจะเล็กกว่าที่อยู่ที่ฟินแลนด์เนาะจ้ะ อันนี้เป็นป่าที่ฝรั่งเศสเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดดำเนาะจ้ะเนาะ เห็ดดำตีนเหลืองจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งในกระตาเนาะจ้ะ อันนี้เราเก็บมาได้หนึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะ ได้ ครึ่งกระตาแล้วเดี๋ยวหาพ่อบ้านก่อนจ้ะพี่น้อง คือเราเก็บหลำเขาเนาะ มีคนเก็บแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ยก็คือมีคนเก็บแล้วเราเก็บหลำเขา เก็บซ้ำเขานะเนี่ย ถ้าอยู่ในเฟิร์นมันจะเป็นแบบนี้เนาะ มันจะยาวก้านมันจะยาวนะจ๊ะ แต่ว่า มีคนเก็บเอาหมดแล้ว ฉะนั้นเราก็จะได้น้อยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆจ้า เก็บเห็ดแต่ว่า <laughs> ตาบริเบิ่งกล้องนะจ๊ะพี่น้อง มันห่างเนาะจ๊ะเนาะ มันไม่ มันไม่เยอะอะนะเยอะแต่ว่ามันแบบกระจายอยู่ คือเห็ดปวกน้อยแหละจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกเล็กนี่แหละ เนี่ยเป็นแบบนั้นแหละจ้ะนี่ คือรอบนี้จะไปตากแห้งเนาะ เพราะว่า ตู้แช่เราเต็มแล้วจ้ะ ตู้แช่ตู้แช่แข็งเต็มแล้ว มีแต่ดอกเล็กๆเนาะจ้ะเนาะนานๆที่สิเห็นจุ่มใหญ่จ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเอาแล้วเนาะ มันมีคนเอาก่อนเฮาแล้วจ้ะ นี่ มันอยู่ในมอสมันจะยาวแบบนี้เนาะจ้ะเนาะมันก็จะห่างๆ นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง มันอยู่ในมอสเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด ใหญ่มาก แต่ก็นานๆทีเห็นเนาะจ้ะ นานๆทีเนี่ย อันนี้อีกอันหนึ่ง คือมันห่างเนาะจ้ะเนาะ ฝนมันไม่ค่อยตกมันก็เลยห่างเนาะจ้ะ ตอนนี้ตะกร้าเรา เต็มไปรอบนึงแล้วเนาะ มันเต็มมาละก็เลยไปแบ่งใส่กระตาพ่อใหญ่เนาะจ้ะ เพราะว่าบ่ไหวหิวผู้เดียวมันหนักเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกมันเล็กเนาะ มันบอกคืออยู่ฟินแลนด์พี่น้อง อยู่ฟินแลนด์ดอกใหญ่ใหญ่ เห็นเบิ่งใน YouTube เนาะจ๊ะเนาะ พ่อบ้านไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้ ถึงโน่นแล้วพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง มันจะดอกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าอยู่ในเฟิร์นน่ะ กำลังออกจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเซงเก้งเนาะจ้ะเนาะ ออกคู่กันเลย นี่จ้ะ มีดอยู่กับตาจ้ะพี่น้อง ยิกเอาโลด ตีนมันจะเหลืองงามมากพี่น้อง เหลืองอ่อยหอยอยู่จ้ะ นี่เป็นสายไปเลยจ้ะพี่น้อง อ่านในกล้องอาจสิบ่เห็นชัดเนาะจ้ะเนาะ คือเป็นสายไปเลย เพราะว่า ตะกร้าค่อยน่ะ มันจะเต็มรอบสองแล้ว เพราะว่าตอนแรกแบ่งให้พ่อบ้านเนาะ ทีนี้มันจะเต็มอีกแล้ว ก็จะเอาให้มันสวดโลดพี่น้อง เอาให้สวดกระตาจากสิลงไปเนาะจ้ะเนาะ สิบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่า บ้านเราไกลเราอยากได้เห็ดนะนะ <laughs> สิมัวแต่ถ่ายรูปก็สิบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะมันจะเป็นขาเหลืองๆแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ห่างจ้ะพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ที่จ้ะ นานๆทีเจอเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าปีนี้มันไม่ค่อยออก ปีกายนี่บ่ออกเลยพี่น้องป๊าดเป็นสายขึ้นไปพุ่นพี่น้อง <laughs> โอ้มันได้เต็มกระตาพี่น้อง อันนี้ของค่อยเราจ้ะเนาะ อันนี้กระตาแรก เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเก็บรอบที่สองเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องปองไป ทำไมเราโชคดีอย่างนี้ เปียเดมูตงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สาม แล้วก็สี่ตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ห้าจ้ะพี่น้อง เต็มเลยพี่น้อง แต่ว่ามันตรงนี้มันจะดอกเล็กเนาะจ้ะเนาะ มันดอกจะจะไม่ดอกใหญ่ อ้าย นี่จ้ะพี่น้อง อันเฮ็ดหนังไก่นั่น เห็นหลายๆคนเพิ่นว่าว่าเฮ็ดหนังไก่เนาะจ้ะ เฮ็ดอันนั้นละพี่น้อง นี่จ้ะ ตรงนี้ประมาณสิบดอกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวขอเอาเฮ็ดก่อนจ้า จะบ่ได้ค่อยได้ถ่ายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เฮือนว่า มันสิได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้อง ฮะ
Ça fera trois paniers pratiquement.
อุ้ย อันนี้เป็นตอนบ่ายเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ตอนบ่ายก็คือ คนละครึ่งตะกร้าเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นว่า จะได้กี่กิโลเนาะจ้ะเนาะวันนี้
trois kilos quatre. trois kilos quatre.
ตอนบ่ายอุ้ย
Moi, cet après-midi,
พ่อบ้านตอนบ่ายได้กี่โล
alors, un kilo huit, un kilo six. Allez, un kilo six. Un kilo six cents.
ตัวกูเปตู
Hmm.
ได้หนึ่งกิโลหกร้อยกรัมเนาะจ้ะเนาะอันนี้ของพ่อบ้านตอนบ่ายเนาะจ้า อันนี้ของค่อยเนาะรอดูของค่อยเนาะจ้ะพี่น้อง เราเบิ่งของค่อยว่าตอนบ่ายกว่าสิได้จักกิโลนะจ้ะ นะคะ ตอนบ่าย เบิ่งตอนบ่ายเนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นตอนบ่ายของค่อยเด้อ
Ah, t'en as fait, allez, trois kilos, euh, trois kilos cinq.
กูเปตู
Ouais, trois kilos cinq net.
อ่า
trois kilos cinq cents.
ของ ของค่อยได้สามโลห้านะจ๊ะเนาะตอนบ่าย ของพ่อบ้านได้ หนึ่งกิโล หกร้อยกรัมเนาะจ้ะ
Ça,
อุ้ย
ça, ça marqué, hein.
วันละครึ่งเลยคูณสองเลย สุด เวลาเราชั่งเราจะแยกเราจะเนาะอันนี้เป็นเซงเก้ง เราจะแยกจ้ะ
Des carottes. Carottes. Des carottes.
<laughs> พ่อบ้านบอกว่าเห็ดแครอท
Lève un peu le stylo, hein. Mais ça y est, si t'aimes trop, tu peux le lever, hein. Laisse-moi la caméra.
อันนี้เป็นตอนเช้านะจ๊ะเนาะ Combien?
Il y a deux kilos six. deux kilos six cents.
สองโลครึ่ง โอเค
deux kilos six cents.
อุ้ย
On a fait
ระบางก่อน
Oh,
Combien?
Alors, il y a un kilo, allez, un kilo, un kilo neuf.
Un kilo neuf. โอเค
Allez, la base. Voilà, non, pas trop.
หมดแล้วเนาะพี่น้อง หมดเลยอ่ะ นี่ อะไรอีซี
Là, t'as fait deux, deux trucs?
อุ้ยอีซี รวมทั้งหมดที่เก็บได้วันนี้คือสิบสี่กิโลจ้า สิบสี่กิโล พี่น้องเอ้ยเต็มโต๊ะจ้ะ แล้วเมื่อนี้นะมันบ่หนักปานใดเพราะว่ามันเป็นดอกแห้งเนาะจ้ะเนาะ ฝนไม่ตกใส่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว มันก็เลยแห้งมันก็เลยไม่หนักเท่าไหร่ อันนี้สิตากแห้งเนาะจ้ะเนาะจะตากแห้งว่าเสียวเมื่อเมืองไทยพุ่นละ พรุ่งนี้เราจะจัดการทำความสะอาดเนาะจ้า ตอนนี้คือ ตากไว้ก่อนพี่น้อง
Ça gagne là-dedans.
เสียงเกียงละบ้าแซกละบ้า ตุละเด้อ ฮะ เปียเดโมตง อ่า
C'est moi qui les ai ramassés.
อ่าดักก็ อันนี้คือเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เห็ดทั้งหมดที่ไปเก็บมาให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ สิบ สี่กิโลเนาะจ้ะมื้อนี้ เป็นเห็ดซังตาแอลเนาะจ้ะเห็ดดำตีเหลือง เดี๋ยวพ่อใหญ่กำลังอัน ตากไว้มื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นข่อยจัดการ จัดการทำความสะอาดจ้ะ นี่จ้ะอันนี้คือดอกใหญ่สุดจะประมาณนี้ แกงแบบนี้เป็นตาแซ่บพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเด้อพี่น้อง <laughs> สิบสี่โลแต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวรอ พรุ่งนี้ ค่อยนั่งเฮ็ดเนาะจ้ะค่อยนั่งตากนั่งเฮ็ดผู้เดียว เพราะว่า พ่อบ้านก็ เพิ่นเพิ่นตากเพิ่นยังให้ตอนแลงมื้อนี้เนาะมื้ออื่นก็ค่อยสิทำความสะอาดจ้ะแล้วก็สิตากแดดเนาะจ้ะเนาะ Bigone บายบายเช้าเช้า
Bye bye.